สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สามสิบเอ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพบกับอาร์เซนอลและเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนอตติงแฮมฟอเรสต์จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ เอช ดี หนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเก้า เวลา สิบเก้านาฬิกาคิโรนาจะพบกับเอลเช่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเกตาเฟ่จะพบกับบาร์เซโลนาเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีแอตเลติโกมาดริดจะพบกับอัลเมเรียและเวลาตีสองบาเลนเซียจะพบกับเซบียาทั้งสี่คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตสาม โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สามสิบ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลเช่จะพบซัมโดเรีย เวลา ยี่สิบนาฬิกาโตริโนจะพบซาแลนิตาน่าเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาซัสโซโลจะพบกับยูเวนตุสและเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าโรม่าจะพบกับอูดิเนเซ่ทั้งสี่คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตหนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีแวร์เดอร์เบรเมนจะพบกับไฟบวกคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทียูไนเบอร์ลินจะพบกับโบคุมและเวลาเที่ยงคืนครึ่งวอล์กบวกจะพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สามสิบเอ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาลิวจะพบมงโปลิเย่เวลา ยี่สิบนาฬิกาโอแซจะพบกับนองแบรดจะพบกับนิสแกงกมงฟูดจะพบอองเช่สตาร์บุกจะพบอาชักซิโอเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีโมนาโกจะพบลอริยองและเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าโอลิมปิกมาร์เซย์จะพบกับทัวร์ โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเก้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีไนเมเกนจะพบวิทเทสเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวอเลนดัมจะพบ พี เอส วี เอลเฟนอูเทคจะพบทเวนเต้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้าคัมบูจะพบฟิเยนูร์ดเวลาตีหนึ่งอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมจะพบกับเอเมนและฟอร์ทูน่าซิทัสจะพบกับอาซัดอันมา โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรีโออาฟจะพบคาซาปีอาเวลาเที่ยงคืนสปอร์ติ้งบลากาจะพบกิลวินเซนเต้และเวลาตีสองครึ่งสปอร์ติ้งลิสบอนจะพบกับอารา กา โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเก้า เวลา ยี่สิบนาฬิกากิลินซันสปอร์จะพบซีวัสปอร์และเวลาเที่ยงคืนครึ่งแถบซันสปอร์จะพบกับเบซิกตัก โปรแกรมฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สามสิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาคิวมานอกจะพบกับเซลติก โปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ เจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกากังวอน เอฟ ซี จะพบอินชอนยูไนเต็ดเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีแทจอนซิติเซนจะพบอุนซันฮุนไดและเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแทกู เอฟ ซี จะพบกวางจู เอฟ ซี โปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สามสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาอันดอร่าจะพบฮูเอสกาเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีสปอร์ติ้งคีคอนจะพบกับอาราเบสเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีมาลากาจะพบกับกาตาเคนาเตเนริเฟ่จะพบยูดีอิบิซ่าและเวลาตีสองเลกาเนสจะพบกับบีเอลบี และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีซังเปาลีจะพบไอแทบบลอชไวฟอร์ทูน่าดุสเซลดอฟจะพบดัมสตัดและคันสลูจะพบกับบีเลเฟลนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ